มาจะกล่าว บทไป ถึงเท้าเอ่ยสหัสนัย ถึง เท้า สหัสนัย เอ่ย ไตรตรึงสา ทิพย์ พาดเคยอ่อน แต่ก่อนมา กระ ดังเอ่ยดังศิลา กระ ดัง ดังศิลา เอ่ย ประหลาดใจ
มีเหตุ มันแม่น เอ่ยในแดนดิน อมรินทร์ให้คิด เอ่ยสงสัย จึงสอดส่อง ทิพยเนตรเอ่ยดูเหตุภัยก็แจ้งใน ใจนาง เอ่ยสุชาดา แม้นมิ ไปช่วย เอ่ยจะมวยมอด คงไม่รอดคมดาบ เอ่ยเจ้าภารา คิดแล้ว เสด็จ เอ่ยยาตราจากวิมานรัตนา เอ่ยในทันที
ปล่อยข้านะปล่อยข้านะ ข้าจะไปหาสามีข้าปล่อยข้า
ราชมัน
ปล่อยข้านะ
เริ่มการประหารได้
ปล่อยข้านะ
เมื่อ เมื่อนั้น องค์ ท้าว อมรินทร์ เป็นใหญ่ มอบ สมบัติ ของเจ้า กรุงไกร ทั้งเวียงวัง พลไพร ซ้ายขวา แต่บุรุษ งามเลิศ ประเสริฐศรี และ นารี สุชาดา งามหนักหนา ได้เป็น กษัตริย์ ครองภาราเคียงคู่กับ อัครชายา สืบไป ฝนตกในเวลาอันไม่ สมควรตก เวลาที่สมควรตก ฝนก็ไม่ตกต้องลงมา พระราชา หากไม่ตั้ง อยู่ในศีลในธรรม ย่อมเคลื่อนจากฐานะอันน้อมนำความสุขสบาย เหล่าชนทั้งหลาย ควรดูเป็นแบบอย่าง หากริธรรมในข้างที่ไม่บังควร ตั้งตนเป็นอันธพาล ลุล่วงให้ทุกข์แก่ท่าน ดังพระราชา ผู้ประกาศลั่นองค์กร ก็จะตกจากฐานะไม่พันผ่อน อ่อนคอ กัน แล้วทรงตรัสอำนวย อวยพร ให้ถาวร จำรัด เอ่ยนิรัติใส ศพชโลก โชคดี ไม่มีภัย ขอให้ได้มั่งมี ยสุขี เทิน